ไปดูกันต่อครับอันนี้งานนี้ไม่หลอกแน่นอนครับแล้วไปเนี่ยละลานตาจริงๆครับ
ค่ะ
งานพาณิชย์นะครับจัดกิจกรรมสร้างอาชีพสร้างรายได้ผ่านทาง MOC แฟรนไชส์สร้างอาชีพ 2021 นะครับในงานนี้เนี่ยมีแฟรนไชส์ 400 แบรนด์นะครับมาประชันกันเลยบอกว่าให้เราไปเลือกช็อปเลยว่าแฟรนไชส์ไหนที่เราสนใจและจะสร้างอาชีพร่วมกันครับ นายนิสิตเลิศไกรครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงาน MOC แฟรนไชส์สร้างอาชีพปี 2021 นะครับซึ่งเป็นงานที่นำเอาแฟรนไชส์ 400 แฟรนไชส์เนี่ยครับมารวมกันไว้ในงานเดียวเอาว่าถ้าคุณจะหาช่องทางการทำมาหากินสร้างอาชีพสร้างรายได้ตรงนี้แหละครับจะเป็นหนึ่งช่องทางเลยที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ นายทศพล ทังสุบุตรครับอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยนะครับว่าจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้หลายธุรกิจหลายภาคส่วนได้รับผลกระทบมานานกว่า 2 ปีเลยทีเดียวนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็เลยมีแนวทางในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการมีกิจกรรมนี้ครับเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนด้วยการเป็นระบบแฟรนไชส์นะครับปัจจุบันมีธุรกิจแฟรนไชส์ของคนไทยกว่า 600 แบรนด์ครับมีสาขารวมกันเกินกว่า 100,000 สาขากระจายไปทั่วประเทศแล้วนะครับและที่สำคัญมูลค่าของตลาดแฟรนไชส์นะครับใครที่ไปเปิดธุรกิจร้านค้าเนี่ยเขารวบรวมกันแล้วปีนึงเนี่ย 300,000 กว่าล้านเลยทีเดียวนะครับที่รวมกันทั้งประเทศ
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากสามารถขยายจำนวนผู้ประกอบการแฟรนไชส์ได้มากเนี่ยก็จะช่วยทำให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้และก็เป็นการส่งเสริมให้ธุรกิจ SME Micro SME นั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้แหละถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจภายในประเทศนั่นเองเอาล่ะใครที่สนอกสนใจนะครับอยากจะไปเดินเยี่ยมชมงานนี้อยากจะไปดูว่ามีธุรกิจอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกและเราสนใจจะตั้งตัวได้เนี่ยก็สามารถเดินทางไปที่งานได้นะครับงาน MOC Franchise สร้างอาชีพ 2021 ครับจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์นี้ครับ 19 ธันวาคม Impact เมืองทองธานีไปที่ห9และห10 นะครับ
ครับ
ก็ห9ห10เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโนโวเทลที่เมืองทองธานีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เอาก็ไปเลือกหาดูกันได้นะครับลงทุนได้ตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนไปจนถึงหลักล้านมีหมดแล้วก็มีสถาบันการเงินมาคอยให้ข้อมูลมาแนะนำเรื่องของสินเชื่อด้วย
ค่ะ
ใช่อย่างผมเนี่ยไปก็จะไปเลือกหลักพันของคุณเอกก็จะไปเลือกหลักล้านอะไรเงี้ย
นะครับ
จะได้มีอาชีพมี
มา
ค่ะ
เดี๋ยวพาไป เสาร์อาทิตย์นี้แต่
ไปด้วยกันเนี่ยแหละ